ปอร์เช่ประเทศไทยเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ Porsche Cayenne S E-Hybrid Coupé ที่ประกอบขึ้นที่โรงงานประกอบรถยนต์ Porsche ในประเทศมาเลเซีย โดยได้รับการปรับแต่งสำหรับแฟน Porsche ชาวไทยโดยเฉพาะ Cayenne S E-Hybrid Coupé มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทรงพลังและสปอร์ตยิ่งขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าแบบ HD Matrix LED ดีไซน์ใหม่ พร้อมล้ออัลลอยลาย Cayenne ขนาด 20 นิ้ว สีเทา Vesuvius Grey ภายในของ Cayenne S E-Hybrid Coupé รุ่นใหม่ ติดตั้งพวงมาลัย GT Sport และแพ็กเกจ Sport Chrono พร้อมนาฬิกา Porsche Design ซึ่งช่วยเพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสาร และเพิ่มเติมความทันสมัย ด้วยชุดหน้าปัดดิจิตอลแบบโค้งมนขนาด 12.6 นิ้ว และหน้าจอระบบ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก BOSE เบาะหนังคุณภาพเยี่ยม ซึ่งมีให้เลือก 2 สีคือสีดำ และสีแดงบอร์โดเรดพร้อมตราสัญลักษณ์ Porsche บนพนักพิงศีรษะที่เบาะคู่หน้า มีระบบควบคุมอุณหภูมิแยก 4 โซน เครื่องฟอกอากาศภายในห้องโดยสาร เบาะนั่งไฟฟ้าปรับได้ 14 ทิศทาง พร้อมระบบจำตำแหน่งสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลัง และม่านบังแดดด้านหลังที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะอาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอด Park Assist พร้อมกล้องรอบทิศทาง Surround View และรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ผ่าน Apple CarPlay เอาใจผู้โดยสารด้านหลังด้วยระบบเตรียมติดตั้ง Rear Seat Entertainment ที่มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน สามารถติดตั้งหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพิ่มเติมได้อย่างง่ายดาย Cayenne S E-Hybrid Coupé รุ่นใหม่ ผสมผสานความสปอร์ตอันทรงพลังของ Cayenne S เข้ากับระบบขับเคลื่อนอันล้ำสมัยของ Cayenne E Hybrid มอบประสบการณ์การ
The best journeys are the ones we take together.
ขับขี่อันเร้าใจประสานเทคโนโลยีไฮบริดที่ทั้งทรงประสิทธิภาพและล้ำหน้า โดยมาพร้อมเครื่องยนต์ V6 Turbo 3.0 ลิตร ให้กำลัง
Each curve becomes an opportunity to write a new story.
353 แรงม้า แรงกว่าเครื่องยนต์ Cayenne E Hybrid ถึง 49 แรงม้า เมื่อผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ ส่งผลให้ ระบบมีกำลังรวมถึง 519 แรงม้า
The open road stretches into the unknown,
มีอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง
offering infinite possibilities,
4.7 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 263 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
creating breathless moments of wonder
นอกจากนี้ยัง สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าสูงสุดถึง 90 กิโลเมตรตามมาตรฐาน EAER City Cayenne S E Hybrid Coupe มีระบบช่วงล่างอัจฉริยะแบบใหม่
and inspiring experiences that feel like a dream.
พร้อมระบบกันสะเทือนแบบถุงลม Porsche Active Suspension Management และเทคโนโลยี Two Chamber Two Valve ที่ช่วยเพิ่ม
These are the memories that last a lifetime
ความมั่นคง และง่ายต่อการควบคุมรถยนต์ทั้งบนถนนและทางออฟโรดช่วยลดการโคลงตัวของตัวรถในขณะขับขี่แบบสปอร์ต
and beyond.
อีกทั้งยังช่วยในการปรับโหมดการขับขี่ระหว่าง Normal Sport และ Sport Plus แตกต่างกันอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น Cayenne S E-Hybrid Coupé รุ่นใหม่ที่ผลิตขึ้นสำหรับประเทศไทย สามารถเลือกสีตัวถังได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 3 สี ได้แก่สีขาวเมทัลลิก Carrara White สีดำเมทัลลิก Chromite Black และสีเงินเมทัลลิก Dolomite Silver Cayenne S E-Hybrid Coupé รุ่นใหม่ มีราคาเริ่มต้นที่ 6,290,000 บาท โดยมีกำหนดส่งมอบให้ลูกค้าตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป